เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่สวนสาธารณะรถไฟ อบจ.เชียงใหม่ นายสมชาย วงศ์สวัสดิ์ และนางเยาวภา วงศ์สวัสดิ์ ร่วมเป็นประธานในพิธีทำบุญสวนสาธารณะรถไฟ อบจ.เชียงใหม่ โดยมีนายพิชัย เลิศพงศ์อดิศร นายก อบจ.เชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา อบจ.เชียงใหม่ หัวหน้าส่วนราชการและบุคลากรในสังกัด อบจ.เชียงใหม่ ร่วมในพิธี
เยาวภาวงศ์สวัสดิ์นะครับได้มา ร่วมเป็นประธานในพิธีในวันนี้ครับ ชยามา อิมินาสการเรนะสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิธัมมังนะมัสสาภควโตสาวกสังโฆ สัง มะยังพันเตวิสุงวิสุงสีลานิยาจา วิสุงวิสุงรักนัทาย
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ฐานะรักศรีบุญเรืองศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่ รายงาน